ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะฮะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้พามาดูนะครับผมพามาดู Epic แล้วก็มีแคมเปญใหม่นะครับจาก eFootball Point นะฮะโอเคเห็นหน้าคร่าวๆก็น่าจะรู้นะ Epic วันนี้ของ AC มิลานนะครับผมแล้วก็มี Legendary ของ Inzaghi มาให้แลกนะฮะโอเคมา AC มิลานนะครับผมอาทิตย์นี้ AC มิลานนำทัพโดยนะครับผมเฟรงค์ไรการ์ดนะฮะสามทหารเสือตามนี้นะครับผมฟาบาสเทนแล้วก็รุกุลิตนะครับผมโหดๆทั้งนั้น100ทุกตัวปะเนี่ยนะครับ กุลิตเนี่ยไอ้ไรการ์ดเนี่ย100อยู่แล้วบาสเทนเนี่ยไม่แน่ว่ะ กุลิตเนี่ยไม่แน่แต่ถ้า103ตัวเนี่ยคือ เป็น AC มิลานที่โคตรโหดแต่จริงๆนะ AC มิลานก็แต่ในแต่ไรแล้วก็นักเตะก็3คนเนี่ยมันก็โหดทุกเวอร์ชั่นทุกปีอะ มาปีนี้ผมว่าแม่งร้อยทุกตัวแน่นอนเลย นะฮะ100ทุกตัวแน่นอนเลยนะครับผมโอเคนะ AC มิลานวิดีโอดูได้นะแต่ไม่ดู นะฮะโอเค นะครับผม 15,000 ทองเหมาแพ็คไปเลย นะฮะใครสาย AC มิลานสายโหด แม่งต้องจัดแล้วว่ะบาสเทนยืนคู่รูเมนิเก้นี่โหดจัดเลยนะครับผม โอเคอันนี้คือ Epic ของวันนี้นะครับผมก็คือ AC มิลาน ที่หน้าก็แน่นอนอาร์เซนอลแน่นอนแล้ว แล้วก็มี ตัวนี้นะครับผม eFootball Point Shop นะฮะก็ จะมีอินซากิที่เป็นนักเตะใหม่เข้ามาให้เราแลกกันนะในราคา 5,000 ทองนะฮะในราคา 5,000 ทองเอ้ยไม่ใช่ 5,000 ทองดิ 5,000 eFootball Point นะฮะ 5,000 eFootball Point ก็ถือว่า ได้อยู่นะแต่เหมือนจะมีแล้วมั้งใช่ปะหลายๆคนอาจจะมีแล้วอินซากิว่ามันเหมือนจะว่าจะเป็นตัวเก่า นะครับผมแต่ก็ถือว่าดีนะบางคนเขาแบบนักเตะใหม่แบบผู้เล่นใหม่อะไรเงี้ยอาจจะไม่มีก็แลกกันได้อินซากินี่คือเป็นตัวโหดอีกตัวนึงนะสำหรับกองหน้าเนี่ยยิงคมๆนะครับผมนะฟิลิปโปอินซากิโอเคน่าจะมาคนเดียวนะ มาคนเดียวอิตาลีอาทิตย์นี้แพ็กอิตาลีแน่นอนนะครับผมนะยังไงก็อิตาลี นะอีเวนต์อิตาลีหมดนะครับโอเคส่วน feature เราดูเกมเปิดนะครับผม feature Player of the Week เราดูเกมเปิดแล้วก็มีแจก50ทอง นะอะไรอีกวะ อีเวนต์ก็จะเป็นของ อิตาลีแจก50ทองนะครับผมเปิดฟรี1ครั้งของ feature อยู่แล้วนะครับผมมี Player of the Week นะฮะมี Epic มี อินซากิ นะครับก็ประมาณนี้นะที่มาแน่ๆหลังเกมเปิดนะมาแน่ๆนะแต่ feature Player of the Week เนี่ยต้องลุ้นกันว่าใครจะมาบ้าง นะมีเปรีมีลาตาโลมาเรก็ถือว่าน่าเปิด นะครับผมโอเคประมาณนี้นะสำหรับสิ่งที่จะมาแน่ๆหลังเกมอัปเดตนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.